คือแบบไปสักคิวมามันก็เลยแบบแปลกหน่อยทุกคนกลับมาพบกวับช่อง s m a l l าร l y แล้วนะคะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในพาร์ทของ s m a l l r ร l ่เรียกชั่นนะตามชื่อคลิปเลยวันนี้จะมารียกเอวใหม่ของแบ็คพิงทุกคนคือจริงๆมันออกตั้งแต่11โมงใช่ปะตอนนี้คือจะบ่าย3แล้วเว้ยแล้วคือเพื่อนเล็กอะ่ะรีบเปิดดูเลยแล้วเลกก็แบบเฮ้ย องรีบออกมาจากห้องอะคิดดูเพื่อที่จะมาทำรีแอคแบบอยากดูคนเดียวแล้วก็มาอัดคลิปนะคะโอเคเราจะไม่รีรออะไรทั้งสิ้นเพราะาตอนนี้ถือว่าไม่รู้เรื่องแล้วนะคุยไม่รู้เรื่องแล้วนะตอนนี้เลทมากเดี๋ยวตอนนี้นะคะ MV วิวอยู่ที่16กล้านนะคะ3ชั่วโมงนะชื่อว่าเพลงไอศ์ครีมนะคะแล้วก็วงเล็บเลยนะว่าวิ t h ซ e l e n a Gomez นะคะโอเคตึงเต้นมากมา Come a little closer uh -oh. because uh you -oh. look at thirsty. I'ma make it better, slip it like a beats No crown, chilly, get it free like really, and the trees like Billy, you'll be popping like a willy. Even in the sun, you know I keep it parsing. You could take a look, but it's a cool time. You call it me, uh -huh. you're the one being chosen, play the part like Moses, keep it fresh. Like เขาไม่ได้ถ่ายดนะ้วยกันใช่ปะเดี๋ยวว่าอยู่ด้วยนกะัน ปุ่มนี้ปุ่มนี้เข้านะเอาจริงเจนี่เข้าทุกทรงเลยชุดนี้แบบสุดอละสี่คนดูแพงมาก Chilling like a villain, yeah rah rah rah, so in my life uh rah none of them bigger wanna damn can it, millies, butter, you at autumn. Keep it moving mm -hmm. like my fly on you be some more than can needs no, and ice cream and the no, tree Keep it moving like something to fly away, you be some more can needs and ice cream and น่ารักไปหมดเลยน่ารักน่ารักดูกูดมากโอ้ยช็อตน,นี้ตายไปเลยจ้า คือเมื่อกี้แทบไม่ได้พูดอะไรเลยรู้ตัวว่าไม่ได้พูดอะไรเลยแต่ว่าเราจะมารีแคปกันตั้งแต่โอเคดีสูน่ารักมากน่ารักดูดีดูด,ดีโอ้ยน่ารักแค่แค่แค่แบบช็อตเปิดมาเล่นปิงปองก็น่ารักแล้วลิซ่าเป็นคนที่ดูใส่คอนแทคเหมือนตาแมวเลยแต่คือเป็นคนยิ้มแล้วยิ้มแล้วแบบคือยิ้มอะคือมันดูสดใสอะโอ้นี่ก็ยิมย้มน่ารักทุกคนยิ้มน่ารักหมดเลยน่ารักมาก โอยฉากเปิดของเซลมาคือแบบหุ่นนางดีนะดูฟิตดูอะไรดูแบบผิวแทนเซ็กซี่มากเกาหิงเซ็กซี่มากแบบเป็นสาวเป็นสาวขายไอศครีมนะคะแล้วก็ทั้งเอวีเมื่อกี้ฟังมาก็คือเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยไม่มีภาษาเกาหลีเข้ามาเลยจังหวะเพลงอะไรมันมันมันฟังแล้วมันต้องโยกอ่ะแต่ว่าลิซ่าคือเล่นหูเล่นตาเก่งอยู่แล้วคนนี้คือแบบ ต้องให้เขาเจนนี่ด้วยนะแบบว่าลิ้นตาปากแชงก็จะแบบคือตอนแรกอะโปสเตอร์ที่ออกมาที่เป็นนับนับวันถอยหลังอะโรเซ่ตอนแรกคิดว่าจะมาลุกแบบเซ็กซี่เห็นมีแบบโชว์แถวนี้นิดนึงใช่ไหมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเอ็มวีเปลี่ยนลุกแน่เลย <S <S พอมาดูเอ็มวีก็คือคงความน่ารักความคุณหนูอยู่อะคือ,อคือเล็กชอบอะไรแบบแบบเนี้ยคือมันดีแล้วที่เป็นแบบเนี้ยสำหรับเล็กคือโอเค แต่เขาว่าไม่ได้ถ่ายด้วยกันใช่ปะแต่ศัตรูก็คือสร้างมาให้แบบดูกลมกลืนเหมือนอยู่ด้วยกันจริงๆอะเพลงติดหัวมากดูดูด,ด,ด,ดูกล้องเขาเล่นเล่นมุมกล้องเหมือนแบบไอยู่กันคนละที่แต่เหมือนมองตาก,กันอะเหมือนคุยกันอยู่อะเอ้ยเจนนี่ตอนพูดว่าไอศกรีมน่ารักมากเลยเมื่อกี้พี่ทำปากตามโดยว่ามันแบบไม่ได้น่ารักน่ารักไปหมดเลยอะอืฉากที่อยู่กับโกเด้นนะอยากเป็นหมาเลยจ้า ก็วาน่ารักมากจริงๆวผ,ผูกวงผูกโบเนีย่ยตอนจีซูท่อนจีซูร้องนะคะทุกคนก็คือกว่าจะโผล่มาจนระิงจีซูเก่งขึ้นเยอะเลยนะทุกคนเล่นหูเล่นตาอะไรอเก่งขึ้นเยอะเลยอันนี้คือตัวอะไรอะ่ะอุ้ยเมื่อกี้คือเจนนี่มีความเรียนน่าแกนดีมากเลยนะแบบมัดพงมัดผมสูงแล้วปากแบบเหมือนอะที่ฉากที่เป็นแบบคอร์ตเทนนิสทุกคน,กคนผมผมลิซ่าเด่นสุดนะแต่ตาไปเตะที่ผมเจนนี่คือ เฮ้ยผมนี้ไม่แย่นะจริงแต่ว่าฉากที่ยืนหน้าเคาน์เตอร์คือแบบว่าดูแพงทุกคนเลยอะแบบจริงๆอะดูแบบคุณหนูไฮโซโอ้โหลิซ่าคือฉากนี้ต้องให้นะคือปกติเขาจะมีช่วงแบบของลิซ่าคนเดียวที่เด่นๆใช่ป่ะทุกเพลงแล้วลคือ MV ที่แล้วก็ว่าแบบสุดแล้วแต่พอมาเจอ MV ใหม่ก็คือแบบลิซ่าก็ทำได้แบบดีขึ้นไปอีกอะคือมัน ดูดีดูเล่นหูเล่นตาแล้วดูเวลาลงเวลาแล็บตอนขับรถน่ารักมากยิ้มน่ารักมากเป็นคนอะไรก็ไม่รู้ยิ้มน่ารักมากโอ้โหถามจริงใครไม่ตายช่วงถ่ายบ้างใครบ้างใครบ้างใครไม่ตายไหนคอมเมนต์เฮย้ยตอนสุดท้ายน่ารักมากเจนนี่คือแบบเอางจริงคือคือถ้าคนอื่นไอาจจะแบบถ้าคนอื่นร้องทอนนี้ก็ไม่รู้มันจะเป็นยังไงแต่แบบคือนนี้คือมันน่ารักจริงๆอะ่ะคือมันได้อะ่ะ ตายแล้วเจนนี่แกมันดีเว้ยฉันว่าทุกเพลงก็ดีหมดแต่เพลงนี้มันจะมีความแบบที่ผ่านมาเพลงสองสามเพลงก่อนอันที่ออกมามันก็จะมีความฟิตเฟีีสเพชรเทปืนนู่นน,นี่นั่นแต่นี้คือมันจะเป็นความสดใสหวานได้อีกสดใสมากแล้วโทนอะไรแบบนี้คือดีเสื้อผ้าหน้าผมหน้าแต่งคือมันดีอยู่แล้วแหละแล้วก็ฉากที่หวานหวานแล้วก็เพลงทำนองเพลง มันฟังง่ายมันไม่ได้ดูแบบสุดา,านขนาดมันฟังง่ายมันแปลนได้อือเอาว่ามันมันผสมกลมกลืนแล้วมันก็ดูรวมเป็นหนึ่งแล้วมันก็ดูดีทุกคนอ๋อดงีงงงงคอมเมนต อะไรอ่ะอะไรคือ no one literary no one everyone comment isn't game nothing but l i k e ไ okay, ม่อ่ะโอเคทุกคนแล้วจะจบคลิปประมาณเท่านี้นะคะเอาเป็นว่าเพลงนี้ก็คือฟังเวลาขับรถอาบนะ้ำต่างๆนะคะหรือเวลาที่แตวดาวสามารถฟังเลยนะนันานั่นาติดหูแล้วตอนนี้หร <laughs> ำบเบีไอคร์นนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคนไว้เจอกันใหม่พาร์ทหน้านะไปลวคะ่ะบ๊ายบาย